สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงการใช้คริสตัลในเกม Cookie Run Tower of Adventure กัน ส่วนตัวผมเองก็เล่นมาตั้งแต่เกมเปิดวันแรก ก็ไม่ได้เล่นแบบสมบูรณ์แบบ perfect อะไรมากนะครับ มีการลองผิดลองถูก แต่โอเคผมก็เล่นมาได้สักพักนะครับ มีการปลดคอนเทนต์ไปได้จะส่วนใหญ่ละ ก็จะเหลือแต่ raid champion ที่จะต้องรอการอัปเดตครั้งต่อไปเนาะ ก็เลยพอจะเห็นภาพรวมแล้วนะฮะว่าไอ้คริสตัลของเราเนี่ยควรจะเอาไปใช้อะไรยังไงถึงจะออกมาดูดี ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมขอพูดถึงในมุมมองของสายฟรีเนอะสายฟรีที่ไม่ได้เติมตังค์เลยนั่นเองนะครับ แต่ก็จะมีแพ็ค240 ที่ว่าเขาแจกเหลือ0 บาทเนาะก็จะจัดแพ็คนี้ไป แต่ก็เชื่อว่าใครที่คิดจะเติมตังค์ก็พอจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการตัดสินใจได้นะฮะ ส่วนตัวผมก็มองว่าแพ็คเกมนี้ค่อนข้างถูกพอสมควรเลยนะ มันก็เนี่ยหลักไม่ได้เยอะมากอะ275เอ่ย99 บาทเอ่ยอะไรงี้นะฮะ ถ้าเกิดคุณเล่นแล้วเกิดถูกใจ แล้วอยากจะสนับสนุนเกมก็สามารถที่จะจัดกันได้เนอะสำหรับเพชรหรือว่าคริสตัลเกมนี้นะครับ เกมก็จะมีแจกค่อนข้างที่จะบ่อย โดยเฉพาะในช่วงแรกนะครับ เริ่มตั้งแต่โหลดมาเลยนะฮะ ก็มีแจกตั้งแต่ในกล่องจดหมาย ทางทีมผู้พัฒนาเขาก็จะแจกคริสตัลแจกตัวสุ่มกาชา แจกตัว heal epic ขั้นเทพ จากนั้นก็ไล่เล่นกันไปนะครับ เริ่มทำ quest ผ่านด่านเนื้อเรื่องปลดล็อกคอนเทนต์ raid ต่างๆ dungeon เติบโต รอยแยกหอคอย วงกตแก้วแต่เหมือนจะไกลเกินไปนะสำหรับตรงนี้ คุณจะได้คริสตัลจากการทำตรงนี้เยอะมากๆเลย แต่ว่าพอหมดตรงนี้ครับ ก็จะเริ่มมีช่องทางการหาคริสตัลน้อยลงเนาะเนี่ยครับคุณดูตอนนี้ quest ก็แทบจะไม่ค่อยมีเหลือแล้วนะ เพราะงั้นก็คงจะเป็นการดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้คริสตัลที่ได้มาให้คุ้มค่า ผมจะขอแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ โดยไล่จากแบบที่ผมคิดว่าดีที่สุดไปนะ การใช้คริสตัลแบบแรกครับ คือใช้คริสตัลแบบเน้นเติบโตแบบเร็วจี๋ เราจะเน้นพัฒนาตัวละครให้เติบโตเร็วที่สุด คืองี้ครับ ยิ่งตัวละครเราเก่งขึ้นขนาดไหนนะฮะ เราจะสามารถลงด่านที่แบบสูงขึ้นได้เยอะเท่านั้นมันจะมียกตัวอย่างเช่น dungeon แห่งการเติบโตเนาะลองน้ำผึ้งหกเหลี่ยมนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีระดับ 1 2 3 4 5 6 ยิ่งลงสูงก็จะยิ่งได้ของที่เยอะ มันมักจะเป็นแบบนี้ในทุกๆที่ที่คุณเล่นเลยนะ ถ้าตัวคุณไม่เก่งจะลงได้แค่ระดับต้นๆ ซึ่งก็จะได้ของน้อย ขณะที่เราใช้ stamina หรือว่าหัวใจเนี่ยเท่าเดิมนะฮะ การลงระดับสูงๆเนี่ยจะคุ้มค่ากว่าแน่นอนยกตัวอย่างว่าคุณเลือกปั้น monster มาสักตัวนะครับครีมโซดา ตัวที่ popular มากๆเลยมีอยู่ในหน้าตู้ตอนนี้เนอะเราจะทำให้เก่งขึ้นได้ยังไงบ้างแน่นอนใส่ของให้ 4 ชิ้น up level ให้มันหา artifact มาให้ใส่เพิ่มดาวให้ตัวละครแต่ตรงนี้ส่วนใหญ่จะต้องเปิดกาชานะฮะ แล้วก็เสริมพลังหลักการเบื้องต้นประมาณนี้เนาะสำหรับการทำให้มันเก่งขึ้น ส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะทำกันได้เรื่อยๆฮะคือเล่นด่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันใช้ของอัพที่พอจะหาได้จากการผ่านด่านทำ quest ต่างๆนานาอยู่แล้วเนาะแต่มีสิ่งหนึ่งครับที่เป็นคอขวดคอขวดพอสมควรเลยนะฮะก็คือการเสริมพลังฮะแรกๆอาจจะไม่ได้เสียเยอะอะไรนะแต่พอแบบพ้นช่วงเลเวล40 ขึ้นมาเนี่ยมันจะเริ่มเห็นพัฒนาการนะ <laughs> อย่างของที่ใช้อัพขึ้นน่ะอาจจะไม่เท่าไหร่นะของพวกนี้มันพอมีแจกจาก quest จากการซื้อของตามร้านอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับหรือถึงขาดเนี่ยก็ไปฟาร์มสัก 2-3 รอบก็ได้มาแล้วแต่เงินเนี่ยยากกว่าที่คิดนะฮะคือเราสามารถฟาร์มได้แหละฟาร์มได้เหมือนกันนะฮะแต่ได้มักจะไม่พอกับความต้องการนะครับก็คือฐานทัพหนูโจตรงนี้เนาะเราเล่นช่วงแรกอ่ะโอ้โหระดับ4ผมก็หืดขึ้นคอแล้วนะตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่ายังตัวละครไม่แน่นพออาจจะลง1 2 3อะไรอย่างนี้เนอะซึ่งมันได้แบบรอบละ 40,000 แต่เราอัพ40ไป50เนี่ยก็ 400,000 500,000 นะฮะแล้วยิ่งอัพสูงไปอีกก็จะใช้เยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทะลุล้านแน่นอนแล้วดูครับฟาร์มรอบละ 40,000 นะฮะไม่พอแดก <laughs> นะฮะก็อาจจะอดทนรอฟาร์มไปเรื่อยๆก็ได้เนาะเพราะว่าใจมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดจะเน้นเติบโตแบบเร็วจี๋นะครับเรามีช่องทางจะมานำเสนอกดเข้ามาที่ร้านค้า ทรัพย์สินแล้วก็เลื่อนลงมาที่เหรียญตรงนี้ฮะคุณสามารถเป็นเจ้าของเหรียญพวกนี้ได้เลยนะครับด้วยราคาเริ่มต้น100 คริสตัลส่วนตัวผมว่ากดสัก 3,000 กำลังดีนะฮะในช่วงแรกเนี่ยเราได้คริสตัลมาเยอะเนาะถ้าใครกำลังชั่งใจหรือว่าลังเลอยู่นะครับผมอนุมัติให้คุณกดได้เลยนะฮะค่อนข้างคุ้มเสีย 3,000 ได้ 1,350,000 เนี่ยคือตัวเลขเนี้ยมันจะพอทำตัวละครให้ขึ้น50ได้สักตัวเนาะแล้วอย่างช่วงแรกอย่างที่บอกไปนะครับคุณไปฟาร์มลงหนูโจอ่ะมันลงได้แค่ช่วงต้นๆแล้วเงินมันได้น้อยสู้กดตรงนี้ได้เงินก้อนไปเลยเนี่ยคุ้มนะมันทำให้คุณปั้นตัวละครได้เร็วแล้วไปปลดล็อกคอนเทนต์สูงๆให้คุณไปฟาร์มเอาของอ่ะมันคุ้มค่ามากเลยนะฮะกับคริสตัลที่เสียไปตรงนี้นะถ้ามีถึง 10,000 นะฮะสามารถกดได้เลยนะผมว่าไม่เสียหายอะไรเลยนะที่จะกดแต่เอาจริงๆแล้วกด 3,000 กับกด 10,000 นะมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะผมลองคำนวณแล้วมันกด 10,000 มันได้เยอะกว่า 300,000 110,000 เนาะซึ่งก็ถือว่าไม่เยอะเนาะก็มากด 3,000 ไปเรื่อยๆละกัน คือเผื่อว่าคุณกด 3,000 ไปทีนึงปุ๊บแล้วรู้สึกว่าคุณเล่นลื่นไหลแล้ว flow แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมากดต่อแล้วเนาะแต่เท่าที่ผมรู้สึกนะครับกดสัก3ทีเนี่ยเอาอยู่เลยคือกด3ทีเนี่ยเราจะพอปั้นตัวหลักได้ครบ3ตัวนะครับซึ่งเหมาะกับการลงด่านที่สุดแล้วนะแล้วนอกจากซื้อมานานะครับการจะเน้นเติบโตแบบเร็วจีเนี่ยเราสามารถที่จะไปรีจี้ได้นะครับก็คือรีหัวใจครั้งนึงมันจะได้40เนาะแล้วก็คือกดได้จำนวน5ครั้งต่อวันนะครับมันจะเพิ่มจำนวนคริสตัลขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็คือครั้งแรก100นะครับเรียงไป200 300 400 500ถ้าอยากเติบโตแบบเร็วจีจีจัดๆเลยฮะก็สามารถกดได้เลยนะครับครบ5ไปเลยนะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบเสียดายอะไรเงี้ยอาจจะกดสัก2ครั้ง3ครั้งก็ได้เนาะ บางทีตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าโอ้500มันรู้สึกเปลืองจังเลยวะก็เลยยังชั่งใจไม่กดนะฮะแล้วก็จะมี raid แต่ raid ตรงนี้ผมแอบรู้สึกว่าอยากให้คุณลงให้ได้ถึง3ก่อนนะฮะแล้วค่อยมารีเพราะว่ามันจะได้แบบมีโอกาสสุ่มได้ของดีๆเนอะแม้ว่าผมเองจะยังไม่เคยได้เลยก็ตามนะฮะแต่ว่ามันมีโอกาสได้ดีกว่า1กับ2เนาะตาม paper นะฮะ ก็เลยเชียร์ให้คุณทำตัวละครมาให้ถึง3ก่อนแล้วค่อยมารีนะก็คล้ายๆรีหัวใจเลยนะฮะเสีย100 200 300 400 500ถ้ากลัวเปลืองไปก็รีสัก3ครั้งนะฮะกำลังดีแต่ถ้าอยากเติบโตก็กด5ครั้งไปเลยก็ได้ให้ได้มีโอกาสไปมองดูคนอื่นได้โกโก้ดรอปสีแดงสีทองให้ได้เจ็บใจเล่นเมืองแล้วกาชาไม่ดูเลยเหรอกาชาเนี่ยผมอยากจะให้เป็นสิ่งสุดท้ายที่จะนึกถึงเลยฮะเนื่องจากว่าการเล่นเนี่ยเรามักจะได้มาเรื่อยๆเนาะผมก็เลยเชียร์ให้คุณเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็เปิดเฉพาะที่มันให้มาฟรีๆนะฮะซึ่งค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะด้วยความที่ตู้ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเปิดเท่าไหร่เลยฮะมันได้ไม่ต่างกับตู้ปกติที่เราใช้ตั๋วที่แจกมาได้อะอย่างลองดูได้มา1ดูซิจะได้อะไรนะฮะ ฟีปับโออย่างนี้คือเกลือเนาะคือตัวละครเกมเนี้ยส่วนใหญ่เปิดได้มามักจะเล่นได้เลยเว้ยก็เลยไม่มีความจำเป็นจะต้องแบบมาเปิดหาตัวหน้าตู้อ่ะได้ตัวอะไรมามันมักจะปั้นเล่นได้เลยนะฮะเว้นแต่ตัว support 2ตัวก็คือคาโมไมกับล็อกสตาร์เนาะสองตัวนั้นมันไม่ใช่ตัว damage ก็เลยไม่ได้น่าปั้นเป็นตัวแรกนะเอาเป็นว่าผมแนะนำให้คุณเอาคริสตัลไปทำอย่างอื่นดีกว่าสำหรับสายเน้นเติบโตแบบเร็วจีแบบแรกนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวสายกาชาเราจะไปพูดถึงในแบบต่อๆไปกันนะการใช้คริสตัลให้คุ้มในแบบที่2นะฮะจะเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาเล่นน้อยแบบเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือคนทำงานหาเช้ากินค่ำการเล่นทุกอย่างยังคงคล้ายๆเดิมเลยฮะจะต่างกันที่รูปแบบนี้เนี่ยเราจะเล่นแค่ที่เกมให้มาคือแบบซื้อเหรียญตรงนี้ก็ไม่ต้องนะฮะรีหัวใจก็ไม่ต้อง raid ก็ไม่ต้อง raid เอาแค่เฉพาะที่เกมให้เล่นพอนะ raid ก็เล่นแค่5ครั้งไป หัวใจก็เล่นแค่ให้มันเหลือศูนย์พอเล่นหมดแล้วก็จบปิดเกมครับ แล้วไปทำอย่างอื่น ณตอนนี้นะฮะ เพดานของคอนเทนต์เกม Cookie Run Tower of Adventure เนี่ยมันยังต่ำอยู่นะครับ คือมันแป๊บเดียวก็จบแล้วอ่ะมันมีด่านแค่ถึง 7 เองเนอะโหมด raid เนี่ยแป๊บเดียวก็เล่นได้แล้วนะ อย่างน้อย1เนี่ยก็คือพอได้แล้วเนาะ ก็มาลง 5 ครั้งอะไรอย่างงี้แล้วก็คอนเทนต์ผ่านหัวใจอย่างช่วงแรกแบบไม่มีเวลาลงด่านเลยนะฮะ หัวใจเต็มก็มาลง 2 อันนี้ครับ ลงสลับสลับกันไป ลงเงินก็ได้น้ำผึ้งก็ได้นะอาจจะปลดล็อกคอนเทนต์ช้าหน่อยรอยแยกแห่งหอคอยเนี่ยอาจจะเล่นสัก 3 วัน 4 วันนะฮะ ถึงจะมาปลดล็อกไม่เป็นไรช้าหน่อยถือว่าเราเล่นน้อยนะครับ มีเวลาทำอย่างอื่นนะฮะ ก็ถ้าปลดล็อกแล้วก็อย่าลืมมาฟาร์มนะ วันละ 2 ครั้งนะครับสำคัญมากๆเลย ผมคาดการณ์นะ ถ้าเกิดคุณเล่นแบบว่าหัวใจครบตลอด raid ลงตลอดทุกอย่างนะฮะ สัก 1 สัปดาห์หรือว่า 7 วันน่ะผมว่าคุณน่าจะเล่นไปเคลียร์ด่าน 7 ได้เนอะอาจจะเกือบๆไม่ผ่าน แต่ถ้าเกิดให้เพื่อนช่วยเนี่ยมันก็พอผ่านได้อะไรอย่างงี้เนอะแล้ว raid เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเล่นไปถึง 3 ได้ฮะสำหรับ 7 วันโดยที่แบบไม่รีอะไรเลยนะแต่ว่า raid เนี่ยมันเปลี่ยนทุกสัปดาห์ฮะตอนนี้เลยอีก 3 วัน ก็ไม่รู้ว่ารอบหน้าเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดความยากคล้ายๆเดิมอ่ะมันก็จะพอไปถึงชั้น 3 ได้เนอะเนี่ยเพดานมันต่ำมากๆเลยครับ ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องรีบเล่นขนาดนั้นนะฮะเราจะรีบเล่นไปทำไมฮะเคลียร์คอนเทนต์ทุกอย่างภายในเวลาอันรวดเร็ว ค่อยๆเล่นค่อยๆสนุกไปกับมันก็ได้เนอะสักวันละ 1 ด่านนะครับมี 7 ด่านก็ 7 วันนะครบ 1 สัปดาห์พอดีเลยเล่นสนุกด้วยไม่เครียดตัวเองจนเกินไปด้วยนะฮะแล้วมันก็เป็นแนวทางที่ไม่แย่ด้วยนะ ID ก็คือแบบไม่ได้แย่กว่าคนอื่นเลย เพราะว่าเราใช้ทุกอย่างได้อย่างคุ้มค่าจริงๆฮะคริสตัลก็ไม่ได้ใช้ก็เท่ากับเราก็จะมีเหลือตุนไว้เยอะเนาะแล้วก็สุ่มเนี่ยเราก็จะพอสุ่มได้อยู่แล้วจากการที่เราเล่นด่านเรื่อยๆเคลียร์คอนเทนต์เรื่อยๆมันก็จะมีแจกมาเรื่อยๆแล้วก็เปิดได้เรื่อยๆอยู่แล้วเนาะแต่ใดๆก็ตามเนี่ยก็ยังคงเชียร์ให้คุณกำเพชรรอไว้ก่อนเนาะอย่าเพิ่งเปิดละกันนะฮะเหตุผลก็จะคล้ายๆกับแบบแรกเลยเนาะที่รู้สึกว่าการเปิดมันยังไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะฮะผมรู้สึกว่าแบบที่2เนี่ยตอบโจทย์กับผู้เล่นจำนวนมากเลยฮะคือผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้มีเวลากันมากขนาดนั้นเนาะหรือถึงมีเวลาเนี่ยเราเอาไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์กว่านี้ก็อาจจะดีก็เป็นได้นะฮะ Cookie Run Tower of Adventure เนี่ยมันก็คือเกมที่มอบความสุขให้กับเราเนาะเราก็ต้องบริหารเวลาเล่นให้มันดีๆ คือจะไปเล่นแบบโต้รุ่ง ID เติบโตเร็วจีแต่เสียเวลานอนมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยเนาะเสียสุขภาพเราด้วย พอพิจารณาถึง work life balance ของสังคมมนุษย์แล้วเนี่ยผมก็เลยแอบรู้สึกว่าแบบที่2เนี่ยค่อนข้างน่า recommend ประมาณนึงเลยนะฮะแต่ทั้งนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะแบบไหนเนี่ยผมก็มองว่าก็ดีหมดเลยเนาะอยู่ที่ว่าคุณจะอยากเล่นแบบไหน อ่ะไปที่การใช้คริสตัลแบบสุดท้ายกันนะฮะชื่อว่าเป็นแบบที่หลายๆคนทำนะฮะรวมถึงผมด้วยทำเป็นเท่พูดแบบมีหลักการดูดีย้อนดู live stream ได้เลยนะฮะผมมีเพชรเท่าไหร่ในสุ่มรัวๆก็คือแบบที่ 3คือสายกาชานั่นเองนะฮะเดี๋ยวจะมาพูดถึงกันนะฮะว่าสายนี้เป็นยังไงนะสายกาชาเนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามันจะไปเหมาะกับสายเติมฮะคือถ้าไม่เติมเลยเนี่ยมันจะต้องลุ้นให้ดวงดีแบบสุดๆเลยฮะ คุณดูการันตีนะตู้นึงเนี่ยคือมัน100เนาะถ้าเกิดดวงซวยสุดๆเลยต้องเปิด100นะฮะ แล้วคือยังไงฮะ 3,010 100 ก็คือเสีย 30,000 คริสตัลปริมาณมันช่างมหาศาลมากๆเช็ครายละเอียดอัตรานะฮะโอกาส drop epic ก็คือ 17% ก็ถือเป็นตัวเลขที่ไม่แย่นะฮะแต่ก็ถ้าเกิดซวยมันก็จะไม่ได้นะแหละเนาะแล้วถ้าเกิดว่ากดไปถึง100ถึงจะได้เนี่ย oh my god เวอร์มากเรื่องดวงเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้เนาะอย่างในแบบแรกกับแบบที่2ที่เราพูดกันไปอ่ะคือร้อยทั้งร้อยอะเล่นยังไงมันก็ได้แบบนั้นนะฮะมันเติบโตแน่ๆขณะที่เปิดกาชาเนี่ยถ้าดวงดีก็ screenshot ไปอวดเพื่อนแต่ถ้าซวยก็ไปนั่งกอดเข่าที่มุมห้องแน่นอนว่า rate 17ก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่นะถ้า rate มันต่ำกว่านี้อาจจะไม่แนะนำได้เต็มปากแต่มันก็พอลุ้นได้ผมก็เลยเอามาใส่ไว้เป็นแบบที่3ในคลิปนี้นี่แหละนะครับก็คือเป็นสายกาชาเนาะก็เป็นสายที่ไม่ได้มีอะไรให้พูดมากเนาะคือถ้าได้ตัวมาเยอะๆได้ตัวที่คุณชอบตรงสายทุกอย่างโอเค perfect แต่ถ้าไม่ได้ก็เศร้าโอ้โหพูดวน loop นะเนี่ย <laughs> ก็คือเนี่ยถ้าเกิดคุณเสียคริสตัลไปหมดนะฮะคุณก็แทบจะทำอะไรไม่ได้แล้วก็จะกลายเป็นไปเล่นในแบบที่2นั่นแหละนะฮะก็คือเน้นเล่นแค่ที่เกมมันให้มาคือเล่นใจให้ครบเล่นโหมดต่างๆให้ครบตามโควต้าขณะที่แบบที่2ที่ว่าไปคือเขามีเพชรกักตุนไว้เพียบเลยนะฮะรอเวลาที่เหมาะสมจริงๆค่อยใช้ขณะที่คุณใช้ไปหมดแล้วถ้าเกลือก็จบดองไว้เนี่ยมันดีกว่ายังไงใช่ไหมฮะถ้าเราดองไว้เนี่ยเราสามารถไปวางแผนได้ครับอย่างสมมติตู้หน้าเป็นตัวที่ดีมากเลยแล้วคุณอยากเปิดอะไรเงี้ยอ่ะมันการันตี100เนาะเราเก็บไว้สักประมาณ 30,000 ต่อให้ซวยยังไงคุณก็จะได้ตัวนั้นแน่นอนอะไรที่มันชัวร์เนี่ยมันย่อมดีกว่าเสมอเนาะอย่างน้อยก็ในมุมมองของผมนะฮะแต่ถ้าไม่คิดอะไรมากโอเคครับได้เลยเพราะว่าผมก็ใช้เพชรเปิดเหมือนกันนะฮะสำหรับ ID นี้นะครับในช่วงแรกตอนนี้ก็คือเลิกเปิดละพอคิดได้เหรอพอเพชรหมดโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะผมก็พยายามที่จะพูดถึงในทุกๆแง่มุมนะฮะแต่ละแบบก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับคุณก็ลองฟังดูแล้วก็ลองพิจารณาดูนะฮะว่าเหมาะกับสายไหนนะฮะแบบแรกเน้นเติบโตผมมองว่าดีสุดนะถ้าเกิดคุณมีเวลาเล่นยาวๆนะฮะ มันจะเติบโตเร็วอะแล้วก็ไปเล่นคอนเทนต์อื่นได้ คุณก็จะได้ของไวกว่าชาวบ้านเขาเนาะ เนาะขณะที่แบบที่2นะฮะก็เหมาะกับสายทำงานมีเวลาเล่นน้อย แล้วก็แบบที่3เหมาะกับสายเสี่ยงดวงสายพนัน เน้นมันเข้าว่า คุณมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะ หรือว่าคุณเป็นสายไหนเนี่ยก็บอกให้ผมรู้กันหน่อยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมเฮียก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะฮะเกมดีแบบนี้อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะ